ตัวผมชื่อหลวงชาติ ขอประกาศบ่งชี้ เมียผมชื่อ ลำชี แต่เมียก็มาหนี หลบหน้า มีลูกแฝดทั้งคู่ แต่แยกกันอยู่ คนละคน โถแม่ลำชีมณีพล พี่สุดจะทน ตามหา แต่ว่าหลวงชาติหมดสิทธิ์จะชิง ดูแล องค์หญิง ผู้มี ให้แต่งเป็นชาย ก็หลายปีเพราะกวงจะมี ปัญหา ไม่ยอมให้ลิง เห็นแก้ว ไม่ยอมให้แมว เห็น ปลา เฮ้ย เป็นไม้ เมียทิ้ง ทิ้งไม่ว่าเอาลูกติดไปด้วย เสียใจเลยหลวงชาติทุกวันนี้ต้องอยู่คนเดียวแต่ว่าเรื่องเมียนะไม่เท่าไหร่หรอกจากไปนานแล้วก็ยังไม่เคยเจอลูกอีกคนหนึ่งเลยที่ลำชีพาไป แต่มันมีเรื่องหนักใจของหลวงชาติมากกว่านั้น ก็คือว่าทุกวันนี้ พระองค์ท่าน มีพระมเหสีสองฝ่าย ที่สำคัญที่สุดไปนำนางเฉลยกลับมาเป็นพระมเหสี ที่สำคัญที่สุดนะมันโชคร้ายนางเฉลยผู้นั้นประสูติออกมาเป็นราชบุตรแต่ส่วนมเหสีของพระองค์ท่าน กลับกลายไปสู่เป็นราชธิดา ทำให้พระองค์ท่านนะกลุ้มใจเพราะจะให้ขึ้นครองราชย์ก็ขึ้นไม่ได้ก็เลยต้องให้ปลอมให้อัญเชิญแต่งตัวเป็นชายและปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ มีข้าพเจ้าหลวงชาติกับพระองค์ท่านสัญชัยเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ วันนี้ได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปขึ้นเฝ้าพระองค์เพื่อปรึกษาหารือซะหน่อย
อ่ะหนูกี้ลุงได้ยินว่าแบบเป็นไม้ไงลูก
เป็นไม้ครับ
เออโดนทิ้งหรือมั่งพอทิ้งเขาไปเยอะแล้ว
โอ้โหโอ้โหอะไรกันอ่ะ
หยอกหยอกให้ดู
นี่เป็นไม้เสียใจไม่ใช่บวช เออโหกันอยู่ได้ไม่เป็นไร จริงๆแล้วมันจะพูดว่าเขาทิ้งเราก็ไม่ได้หรอกพูดไปว่าเราทิ้งเขาไอ้ฉันไม่อยากจะทิ้งหรอกแต่ทำไงได้อะก็หน้าตาฉันดี เออมันก็ธรรมดา เดี๋ยวรับรางวัลก่อนขอบคุณครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งครับฝากไปด้วยครับมากความสามารถครับ
ไม่มากครับ
แสดงไปเรื่อยๆตอนนี้เริ่มมีอายุแล้ว
ครับ เขาบอกมีมีใบสมัครไหม เอ็มว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้เจ้าชู้แต่พี่ไม่รู้จะเลือกใคร เออ เดี๋ยวไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านดีกว่าไม่อยู่ช้าแล้วว่าพังทางเดินเงยไปขึ้นเฝ้า เงยองค์จอมเจ้า ราชา เออ ไม่ช้าทีไปแล้ว
และแล้วหลวงชาติก็เดินทางขึ้นเฝ้า เหตุการณ์